สวัสดีค่ะ วันพระประจำเดือนกรกฎาคมปีพ.ศ. 2566 มีดังต่อไปนี้ค่ะ วันอาทิตย์ที่ 2 กรกฎาคม ขึ้น 15 ค่ำ เดือน 8 ปีเถาะ วันจันทร์ที่ 10 กรกฎาคม แรม 8 ค่ำ เดือน 8 ปีเถาะ วันจันทร์ที่ 17 กรกฎาคม แรม 15 ค่ำ เดือน 8 ปีเถาะ และวันพระวันสุดท้ายนะคะ วันอังคารที่ 25 กรกฎาคม ขึ้น 8 ค่ำ เดือน 8 หลัง ปีเถาะค่ะ โดยปกติคนเราย่อมมีหมู่คณะและถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกัน จึงต้องมีการปลูกไมตรี ผูกมิตรไว้ในคนดีๆด้วยกันทั้งหลาย เมื่อมีไมตรี มีมิตรก็เชื่อว่ามีผู้สนับสนุน ทำให้ได้รับความสะดวกในกิจที่พึงทำ ผู้ขาดไมตรีขาดมิตร ก็เท่ากับขาดผู้สนับสนุน แม้จะมีทรัพย์ มีความรู้ความสามารถ แต่ก็คับแคบเหมือนอย่างมีแต่ตนผู้เดียว ยากที่จะได้รับความสะดวกในกิจการ อย่าว่าแต่บุคคลต่อบุคคลเลย แม้แต่ประเทศต่อประเทศ ก็จำต้องมีไมตรีต่อกัน คำสอนสมเด็จพระสังฆราชค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ